สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ Google Sheet ในส่วนของ Query Function นะครับ ในเงื่อนไขของ and หรือ or นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราได้แนะนำเรื่องของ การใช้ and นะครับ หรือว่าการใช้ or นะครับ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ร่วมกัน เราจะทำยังไงนะครับ เช่น ในกรณีตัวอย่างนะครับ มี Database อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะเลือกนะครับ ผู้ป่วยนะครับที่เป็นชายทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นวินิจฉัยว่า dyspepsia ก็ได้ ยู อาร์ ไอ ก็ได้ เอช เอ็น พี ก็ได้ stroke ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราจะใช้หรือ แต่ว่า ตรงนี้ต้องเป็นและนะครับ ชายต้องต้องเป็นชายเท่านั้นนะครับ ส่วนวินิจฉัยจะเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะครับอ่ารอดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ อ่าลบไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เท่ากับ query นะครับ เลือก ช่วง database นะครับ select double quote สองครั้งนะครับ select นะครับ เราจะเลือกอันไหนบ้าง เลือกคอลัมน์ A เลือกคอลัมน์ B นะครับ เลือกคอลัมน์ C นะครับ เลือกคอลัมน์ D นะครับ เลือกคอลัมน์ F นะครับ แล้วก็ where นะครับ โดยที่นะครับ โดยที่ เราทำเป็นวงเล็บก่อน วงเล็บนะครับ โดยที่ F นะครับ เท่ากับเราจะเอาวินิจฉัยนะครับ หรือ single quote สองครั้งนะครับ dyspepsia โอเค and นะครับ dyspepsia หรือนะครับเอาใหม่นะครับ dyspepsia หรือ ยู อาร์ ไอ นะครับ dyspepsia หรือ F เท่ากับ ต้องเขียนอย่างนี้นะครับ จะเป็นการวินิจฉัยจะเป็น dyspepsia ก็ได้เขียนผิด หรือจะเป็น ยู อาร์ ไอ ก็ได้นะครับ แต่ต้องนะครับเป็นเพศชายนะครับ เพศชายก็คือ A B C D นะครับ D เท่ากับ เพศชายนะครับ เท่านั้นนะครับ โอเค ลอง enter ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นเพศชายเท่านั้นนะครับ จะเป็น dyspepsia ก็ได้ หรือเป็น ยู อาร์ ไอ ก็ได้นะครับ ทีนี้เราถ้าเกิดต้องการ เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ต้องการเป็น เอช เอ็น พี ด้วยทำยังไงนะครับ ก็เพิ่มตรงนี้นะครับ หรือ เรา copy นะครับ Ctrl C Ctrl V วางไว้นะครับ แล้วก็ เอช เอ็น พี ด้วยทำยังไง โอเค ก็จะมาแล้วนะครับ ก็จะได้ ตรงนี้ต้องเป็นชายเท่านั้นนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรก็ได้ใน สาม อันนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่า ต้องการเงื่อนไขที่ สี่ นะครับ หรือ Ctrl X อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้เราก๊อปมาแล้ว เท่ากับ เราดูอะไรที่มีเยอะๆ เช่น stroke vertigo ก็ได้ vertigo มีเยอะ vertigo อย่างนี้นะครับ เวียนหัว ก็จะเห็นว่า เวียนหัว จริงๆเวียนหัวมีเยอะ แต่ว่าเวียนหัวที่เป็นเพศชาย มีแค่หนึ่งคน นะครับ เช็คความถูกต้องอันนี้ ผู้หญิง อันนี้ก็เป็น vertigo ผู้หญิงนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ เอาไปประยุกต์ได้นะครับ เป็นการ สร้างเงื่อนไขนะครับ ที่เราต้องการได้นะครับ หรืออาจจะเป็นตรงนี้เป็นเพศหญิงก็ได้ ลองแก้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเพศหญิงนะครับ แต่ว่ามีแค่ หนึ่ง สอง สาม diagnosis นะครับ แต่ dyspepsia ไม่มี ก็แสดงว่า dyspepsia ที่เป็นผู้หญิงไม่มีนะครับ dyspepsia เป็นผู้ชายนะครับ ก็เห็นเพราะว่า มีเคสเดียวนะครับ dyspepsia เป็นผู้ชาย dyspepsia เป็นผู้หญิงไม่มีนะครับ ยู อาร์ ไอ เอช เอ็น พี มีแล้ว vertigo มีแล้ว ก็มีแค่ dyspepsia นะครับที่ไม่มี โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะไป apply ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามรบกวนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ